ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก สองแสน กลางๆ แล้วก็มีการการันตี หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง เกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านผู้ชม นี่คือปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์รั่ว รถ benz e สามร้อย bluetec hybrid ปี สิบสาม คันนี้อ่ะเดี๋ยววินคาจะพามาดูใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่ก็คือการ test ระบบ น้ำรั่วซึมเนี่ยของอู่เบนซ์วันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ก็คือ เป็น น้ำยาหล่อเย็นนะ ที่มันรั่วมาจากชุดอินเวอร์เตอร์ เนี่ยหรือเขาเรียกว่าปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์เนี่ย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย กำลังเกิดปัญหาในรถ benz รุ่นนี้ เพราะคันนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณ สองแสนหกหมื่น แล้ว และรถเนี่ยสิบสาม ปีท่านผู้ชม ก็ถือว่า ทนทานนะ แต่ในส่วนนี้เนี่ย ก่อนที่ลูกค้าจะนำมา test เนี่ย มันเกิดปัญหาในส่วนของ น้ำรั่วซึมในระบบ ลูกค้าก็เลยอยากจะรู้ว่า มันเกิดจากอะไร ข้อเท็จจริงก็คือเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่ฮะการรั่วซึมแบบนี้ ถ้าฝืนใช้ไปมันก็จะทำให้ น้ำยา coolant ที่ระบายในระบบไฮบริดเนี่ย หายไปแล้วทำให้รถนั้นขับไม่ได้ แล้วในส่วนนี้ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะ ปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์เนี่ยหรือว่าชุดอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าเบิกห้างมันก็จะมีราคา สามแสน กว่าบาทในเทอมก็ถือว่าราคาสูงมากๆ แต่วันนี้ benz vip ของเราก็มีทางเลือกให้ลูกค้านั่นก็คือสามารถที่จะ ใช้อะไหล่ทางเลือก ที่มีการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน ดีที่สุดสำหรับรถรุ่นนี้ นั่นก็คือ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก สองแสน กลางๆ แล้วก็มีการการันตี หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้อีกอย่างยาวนานสำหรับคนไหนที่ อยากจะ service อยากจะขอคำแนะนำสำหรับรถ benz e สามร้อย bluetec hybrid นะ หรือ ซี สามร้อย bluetec hybrid ก็สามารถจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ฟรีกับ benz vip ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ